เพนกวินสตูดิโอ จำกัด
ภูมิใจเสนอ
เป้งไปป่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
ครับอ่า
เป้ง
เป้ง
เป้งไป
ไปป้า
ไปป่านะฮะวันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันนี้พวกเราจะพามาเป้งกันที่ไหนฮะ
ปากช่องครับผมโหเพราะว่าพี่รู้ไหมครับว่าปากช่องเนี่ยมีสิ่ง
โอ้โหปากต้อง ฮะ
unseen มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น
เหรอ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โบนันซ่าเนี่ยเออแล้วก็อีกเยอะแยะเลยพี่
เออต๊อกแตกต๊อกแตกต๊อกแตกไปนะไปนะพูดไปไปอินเตอร์
โอ้โห
ปากช่องนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวงดงามอยู่มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่น้ำตกเหวนรกน้ำตกเหวสุวัตฟาร์มโชคชัยบาลีโอพาโนรามาฟาร์มและโบนันซ่าเขาใหญ่ ปากช่องเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเป็นประตูสู่แดนอีสานครับพี่
ปากช่องคือประตูทางขึ้นเขาใหญ่ได้ด้วย
ประตู ทาง ใช่ครับ
เรามาเขาใหญ่เนี่ยสิ่งที่อยากมาดูก็คือมาดูสัตว์ขอเรียกชื่อตอนนี้เรียกว่าเป้งสัตว์สัตว์เราจะพาเข้าป่าเลยหรือเปล่า
ครับผม ไม่ใช่พี่วันนี้ผมจะพาไปดูสัตว์ที่มันแปลกประหลาดที่เรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดเลย
อ่า เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
นี่ที่นี่โบนันซ่าเอ็กโซติก
เฮ้ย
โ
ซู
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอมัน
ห
ได้เลย
มีตัวอะไรมั่งอ่ะข้างในอ่ะ
เออข้างใน
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไปถามคนที่ดูแลสัตว์เลยพวกเนี้ย
น้องคนนี้ดิ
สวัสดีครับ
นี่คนนี้ครับ
อ๋อน้องแม่เรียบร้อยนะเรียน
ครับผม
สวัสดีครับ
เรียบร้อยเป็นไงล่ะอ๋อนี่เด็กให้อาหารสัตว์แถวนี้เหรอ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่อภูผาครับ
อ๋อภูผา
คุ้นไหมพอคุ้นไหม
ชื่อคุณคุณนะเออเหรอฮะชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อภูผานะครับ
อ๋อชื่อชื่อจริงชื่อภูผาอ๋อแล้วน้องทำอะไรแถวเนี้ย
อ๋อก็ เช็ดอึเช็ดฉี่สัตว์แถวนี้ครับ
อ๋อเหรอ
เออ
หน้าคุ้นๆด้วยนะเอออะไรอะไรนะ
คุณผู้ผ่าครับ
เป็นใคร
เจ้าของที่นี่
อ๋อเป็นเจ้าอุ้ยตายเจ้าของ
อ๋อ
โอ้ยนี่แล้วไปบอกเป็นเด็กเด็กเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวสัตว์อะไรเราไอ้บ้าจริงๆแล้วสวนสัตว์ที่นี่เนี่ยทำไมถึงเปิดขึ้นมาในเขาใหญ่
แถวๆเขาใหญ่มันยังไม่มีสวนสัตว์ไงฮะ
เหรอนี่คือสวนสัตว์ที่เดียว
ที่เดียวนอกจากนอกจากอุทยานต้องขึ้นแบบไปส่องสัตว์อะไรเงี้ยตอนกลางคืนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นสวนสัตว์ก็ไม่มีเลย
เหรอ อ๋อ เหรอ อ๋อเพราะฉะนั้นมาถึงเข้ามาใครจะมาท่องเที่ยวกินอาหารอร่อยอะไรสบายแล้วก็แวะมาเที่ยว
อืม
แวะเข้ามาได้ใช่ครับ
พาลูกมาเที่ยวได้อ๋อเอ้
แล้วอย่าง
พาเขา
ยเจ๋ง
เอ่อที่นี่เขามีสัตว์อะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างพี่
ที่เป็นไฮไลท์เลยตอนเนี้ยก็คือเป็นลูกสิงโตครับ
แล้วทำไมมันมัน exotic ยังไงสิงโตใครๆก็เคยเห็น
อ่าพี่ก็ลองหันไปดูดิว่ามันประหลาดยังไง
สีขาวนะครับ
เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ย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 โห
เฮ้ย เฮ้ย อะไร
เฮ้ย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 
โอ้โห โอ้ยไอ้วะ
โอ้โห
เที่ยวเด็กเกี้ยวเองเหรอ
แม่ง
พี่ว่ามันน่ารักไปนะเป็นเป้งสัตว์น่ารักมันต้องเป็นเป้งสัตว์สัตว์อย่างนี้
ครับ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งระดับอะไรรู้ป่ะพี่
ว่า ระดับอะไร
นายพล
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วงเป้งป้าสนับสนุนโดย
ช่วงเป้งครับป่านะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ปากช่องครับผม
ถ้าอยากจะพูดถึงร้านอาหารต้องร้านนี้เลยครับสุดชิคที่สุดแล้วครับ Chocolate Factory นะฮะคุณอยากรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของร้านครับ
ใครครับพี่เป้า
ใครฮะ
คนนี้เลยครับสวัสดีครับผมครับขอเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมร้าน Chocolate Factory เนี่ยสำหรับคนที่มาที่ปากช่องหรือเขาใหญ่ก็ต้องมาร้านนี้
เพราะว่าร้านเราเนี่ยเป็นร้านบรรยากาศสบายๆนะคะ
แล้วเพราะอะไรถึงต้องเป็น Chocolate Factory
ลูกค้าท่านไหนมาปุ๊บก็จะได้ดูทำช็อกโกแลตจริงๆเลยนะคะแล้วนอกจากเนี้ยก็จะมีตัวช็อกโกแลตนะคะที่สูตรคิดค้นขึ้นจากเชฟอีริกเปเรสซึ่ง
เหรอ
ครับ
เป็นเชฟฝรั่งเศส
พี่เปิ้ลครับผมประธานกับพยาภัยครับผม
ครับผมได้ครับ มีอะไรเหรอจ๊ะพะยะคะ
เอ่อเชฟนี่มาจากประเทศอะไรนะครับพี่
เชฟมาจากไหนบ้า
เชฟฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อเชฟฝรั่งเศสบ้า
อ๋อ
อ่าเป็นที่มาของเชฟบ้าคุณอย่าไปทะลึ่งคุณเป็นตลกไปได้ไงร้านอิตาเลียน
เอ่อเราเรื่องเอ่อคู่ครองอะไรเงี้ยครับผมคนที่จะมาคอยช่วยดูแลร้านอะไรเงี้ยครับมีหรือยังครับ
เออ ใช่
โอ้โห อันนี้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวหรือสัมภาษณ์กับร้านคะ
อ่า
เอ อ
แล้วร้านนี้เนี่ยเมนูอะไรที่คนมักจะมาแล้วทานกัน
ค่ะ Back of Lamb ค่ะ สปาเกตตี้ Italian sausage ค่ะ
ว้าวสปาเกตตี้อิตาเลียนซอสเสร็จแล้วอะไรครับ
แซลมอน dill sauce นะคะ ก็เป็นซอสสมุนไพร
อือหือ โอ้ยอยากทราบว่าทางร้านเนี่ยจะโชว์เมนูเด็ดอะไรให้กับเราฮะ
ถ้ากุ้งสดน้ำพริกเผานะคะ
เอาละฮะไปครับชมกันครับ
ไป
กระโดดพร้อมกันหนึ่งสองสามเฮ้ยอุ้ยโดดด้วยอ่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ในครัวของ Chocolate Factory นะฮะ โอ้โห ได้มีโอกาสเจาะถึงในก้นครัวเลยว่าทำไมถึงอร่อยนะฮะนี่พ่อครัวตัวยงฮะชื่ออะไรครับ
น่ากิน
เชฟเล็กครับ
เชฟเล็ก เชฟเล็กนะครับ เมนูอะไรฮะที่จะทำ
ข้าวกุ้งน้ำพริกเผาครับได้ครับได้ครับ
อ๋อแรกเรามาดูก่อนดีกว่าว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างพี่
ใบสะระแหน่นะครับ หอมแดงครับผม ผักชีลาบครับ ใบมะกรูดครับ ตะไคร้ครับ กระเทียมซอยครับ พริกซอยครับ น้ำท่าครับ
โอ้ โอ้กุ้งครับเออ
กุ้งสดครับ สลักแก้วครับไว้ลองครับผม
โอ้โห
ที่ขาดไม่ได้ก็มีน้ำพริกเผาครับ
แม่
อ่าแล้วก็พริกเผานะครับ
พี่นี่กวนเหมือนกันนะเนี่ย
เออพี่เขาเขากวนอาหารอยู่ฮะ
นี่คือเมนูข้าวกุ้งสดน้ำพริกเผาจาก The Chocolate Factory ครับ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
จริงเหรอถ้าอร่อยต้องตามด้วยนี่ต่อเลยพี่ไอซ์ช็อกโกแลตครับผมสูตรเด็ดของร้านนี้เลยฮะโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้ย อิ่ม ของเขาอร่อยจริงๆใฝ่ฝันไว้เลยนะที่เขาใหญ่นี่ถ้าเกิดได้มีโอกาส มีที่นะ ที่อยากจะมาซื้อที่อยู่นะกับ ลูกๆสตาร์บัคมีที่ไหนที่น่าซื้อบ้าง
มีพี่ที่นี่ไงพี่สุขนิรันดร์เนี่ยพี่รู้จักไหมพี่
อ๋อเหรอเป็นรีสอร์ทเหรอ
มันเป็นสถานที่ที่แบบ พี่ควรจะมีไว้อะ
แพงเปล่าพี่อยากได้สักสี่ห้าไร่อ่ะ
เยอะไปพี่ของพี่ห้าตารางวาก็พอแล้ว
ห้าตารางวาก็แบ่งขายเหรอ
พี่ลองดูโครงการก่อนดีครับพี่สวย ลองดูก่อนพี่ก่อนตัดสินใจนะ
ดูดิแหกตาดูดิสุขนี่นั่นนี่มันห่วงจุ้ย
เพื่อน โอ้โห
และครับ
ขอโทษครับ
คุณพาผมมานอนทับท่านด้วยนะครับขอโทษนะครับหลังเลนไหนมันบอกว่ามันจะพามาดูเป้งสัตว์สัตว์ในในใน
โอ้โห เฮ้ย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 อะไรวะนั่นน่ะเฮ้ย
โอ้โหไอ้แว่น
Walk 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 walk
ไอ้สปาร์ตา มันไม่อายตูดมันเล
walk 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 walk
ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ โอ้
สุดยอดเลยสุดยอดเดี๋ยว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 เฮ้ยมันจะกัดปะวะ
มันไม่กัดพี่มันเป็นม้าที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์
ใช่
จะสั่งล้มสั่งนั่งสั่งยืนสั่งนอนมันทำได้หมด
เดี๋ยวเราเชิญเจ้าของฟาร์มสมานฟาร์ม
ไหนอ๋อ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับ
ครับ ขายม้าอย่างนี้มานานแล้วฮะ
ครับผมเลี้ยงไว้โชว์ไว้แสดงไว้กีฬาครับ
เออพี่ผมว่าม้าพี่ท่าทางจะฝุ่นเยอะนะ
ครับ
เออ
เฮ้ยพี่เปิ้ลพี่
เฮ้ย
ดูดม้าทำไม
เปล่า
พี่เยาวชนดู
ดูด ดูดฝุ่นม้า
อ๋อ
เออให้มันสะอาด
มันไม่ติดคอพี่เหรอพี่เปิ้ล
โหไล่ไล่ด้วย
ดูดฝุ่นออกจากตัวม้า
เขาใช้แปรงครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเขาไม่ดูดฝุ่นเหรอ
เขาไม่ดูดฝุ่นครับ
อ๋อพี่เดี๋ยวม้าของพี่นี่คือเอาไว้แสดงหนังเหรอ
ครับ
เรื่องอะไรบ้างฮะ
ล่าสุดถ้าหนังนอกก็สกอร์เป็นคิงสาม
เอาพี่แล้วม้านี่มันทำอะไรได้มั่งพี่
เวลาเราขี่ไปโดนธนูหรือโดนยิงตายม้าก็ตายด้วย
เออ สั่งล้มเหรอ
สั่งล้มครับแต่ก่อนเขาจะขุดหลุมแล้วมันเป็นเหมือนการทำร้ายสัตว์แล้วมันเจ็บขึ้นมาจริงๆเราเลยเปลี่ยนเป็นฝึกให้มันล้มแทน
เหรอ โอ้ โหดนะ พี่พาผมไปดูตอนมันล้มหน่อยดิ
เจอที่ฟาร์มนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สมานฟาร์ม
ที่นี่แหละเราจะล้มม้ากัน
แล้วใครล่ะที่จะเป็นคนล้มม้า อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเขาล้มม้าได้แล้วเขาล้ม
ใจร้ายอ่ะโอ้โห
อ้าวอะไรอ่ะ
พี่ฆ่าม้าอีกคนเลเลยพี่
ตกนรกแน่ๆพี่
ก็ก็
ถ้าลูกพี่เห็นน่ะพี่ลูกพี่รู้สึกว่าไงว่าพ่อเป็นคนขนาดเนี้ย
คือ มันเป็นโชว์
โหพ่อยังจิตใจดำขนาดนี้เลย
มันเป็นการแสดง ก็มึงสั่ง้กูอ่ะ
โอ
มันเป็นเองเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ้าว
เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
มันสังขารหรือเปล่าพี่ฮะ
สังขารอะไรเรานี่เขาเป็นโชว์
เลิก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 
เออ
เลิกบอกให้เลิก
เอา
ไปกันเถอะ
ไม่สังขารเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่สังขาร
หนึ่งสองสาม
เออ
เอ อ stand up เออโอเค
ช่วงเป้งจริงสนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมมานโดเรียกเมื่อไหร่ก็มาครับผม
ช่วงเป้งจริงนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผมพี่หลังเลนฮะ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงผมไม่ใช่คนพามา เออ
แล้วไอ้คนที่พามาเนี่ยนะมันบอกว่าจะพาเรามาดูสัตว์ที่เป้งที่สุด
ใช่พี่
ยังไม่มาสตาร์บัค
ครับผม
สตาร์บัค
ครับผม
สตาร์บัค
ครับผม
โอ้โหเรียกเมื่อไหร่มันก็มาจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหไหนคุณบอกว่าคุณจะพาผมมาดูสัตว์ที่เป้งที่สุดในเขาใหญ่นะฮะอะไรครับที่มันจะเป้งกว่าช้างกว่าเสือ
หมา นี่แหละครับ
ฮะ
พี่โกศลการินรัตน์ครับ
ผมเป็นรองผู้บังคับการโรงเรียนสุนัขทหาร
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝึกเอาไปทำอะไรครับ
เพื่อปฏิบัติงานทางทหารด้วยแล้วก็ฝึกช่วยเหลือประชาชนก็มีนะครับแล้วก็ฝึกในส่วนของปราบปรามยาเสพติดอะไรต่างๆเขาเรียกว่าสนับสนุนเจ้าที่บ้านเมือง
มันมีอะไรบ้างครับพี่
ก็จะมีสุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิด
สองคือ
สุนัขสะกดรอย
หมาสายสืบอันที่สามฮะ
อันที่สามสุนัขลาดตระเวน
สุนัขลาดตระเวน
ใช่ไหมหมาเดินเที่ยว
เดินหาข้าศึก
อ๋อเดินหาข้าศึก
เที่ยวด้วยทำงานด้วย
อ๋อทำงานด้วย
ทำงานด้วยเที่ยวด้วย
เหมือนเราอะครับ
เวลาเราไปเที่ยว อาร์ ซี เอ เราก็ลาดตระเวนไปเรื่อย
ๆเขาเรียกว่าสอดส่อง
ประมาณนั้น
เออเออ
ประเภทที่สองคือหน้าที่สุนัขรักษาความปลอดภัยใครมาเราจะกัด
เฮ้ย
อันนี้คือรักษาความปลอดภัยจะมีสุนัขยามและก็ยามสายตรวจ
นี่คืออันดับหนึ่งของประเทศใช่ไหมพี่
อันดับหนึ่งของประเทศในเอเชียเราเราใหญ่ที่สุด
โหน่าสนใจทุกอันเลยนะครับพี่พี่อยากจะให้ลูกพี่อะไรเงี้ยมาฝึกกับพี่เขาบ้างไหมครับ
ลูกพี่ไม่ใช่ลูกหมานะครับ
ฝึกได้นะ
เอาลูกผมมาฝึกกับหมาพี่เนี่ย
จะมีความเขาเรียกว่าประสาทสัมผัสทางสมองเนี่ยเข้ากับเด็กแปดขวบถ้าแปดขวบเขามันก็ฝึกได้
ครับ
ของพี่กี่ขวบแล้วลูกพี่
ของพี่สองขวบกับสามขวบ
เอารวมกันเป็นห้าเกือบได้ละ
พี่เอาลูกผมมารวมกัน รวมเป็นหมานะลูกผมเอาเป็นภารกิจแรกที่จะให้มาท้ากับพวกเป้งพวกเราฮะ
ภารกิจใช้สุนัขค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย
แน่ใจนะว่ามันจะหาเจอ
เดี๋ยวเราจะส่งแก๊งเป้งของเราไปซ่อนก่อนแล้วกัน
แล้วใช่
ภารกิจต่อไปนะครับเรียกว่าเป็นภารกิจสุนัขสายตรวจหรือว่าสุนัขยามเกิดอะไรขึ้นเมื่อสุนัขสายตรวจไปเจอกุ้ยคนหนึ่งครับ พร้อม
พอแล้วพี่ผมยอมแล้วไม่ไหวนี่ดูดิขนาดกระสอบหนานะเนี่ยกัดทะลุ
ภารกิจนี้เขาเรียกว่าภารกิจอะไรครับพี่
ตรวจค้นวัตถุระเบิดครับ
ตรวจค้นวัตถุระเบิด
ครับถูกต้อง
ตัวนี้เจ๋งที่สุดในประเทศไทย
เจ๋งที่สุดครับ
เจ๋งที่สุดในเอเชีย
เจ๋งที่สุดในเอเชีย
ผมเอาระเบิดไว้ที่ไหนมันก็รู้
อ่าเดี๋ยวผมจะหาให้ดูครับ
มันหาได้จริงเหรอ
มา ยังสงสัยอยู่ครับยังสงสัยอ่าตอนนี้ โอ้ย
มันนั่งทำไมพี่
อ๋อตรงนั้นพบวัตถุระเบิดครับ
จริงเหรอ
อ่าไม่เชื่อพี่เข้าไปดูดังมา
โอ้ เฮ้ย มีระเบิดจริงด้วย เออว่ะพี่แล้วมีระเบิดแล้ว
เอาจะอยู่ทำไมเนี่ยเว้นสิ
ช่วงไม่รักอย่ารั่ว
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงไม่รักอย่ารั่วนะครับผม
เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะที่พวกเราชาวเป้งนะครับได้เจอกันแล้วนะฮะว่าสัตว์ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือนอกป่านะฮะยังไงพวกเราก็เป้งสู้มันไม่ได้อยู่ดีนะฮะ
ใช่ครับและสำหรับพวกที่มาเที่ยวป่าครับไม่รักก็อย่ามาทำอะไรรั่วๆใช่ไหมครับหน่องพุ่ม
อ๋อครับผมอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือเรื่องการให้อาหารสัตว์นะฮะในอุทยานแห่งชาติบางทีเราขับรถไปเนี่ยคนชอบโยนอาหารให้สัตว์แล้วลิงไม่รู้พอลิงมาเก็บก็กินพอกินเสร็จปุ๊บมันก็เคยตัวครับพี่แล้วบางครั้งก็ชอบทิ้งหมากฝรั่งอย่างเงี้ยลิงมาปุ๊บเคี้ยวติดคอตายอีกโอ้โห
ลิงไม่กินหมากฝรั่ง
ไม่กินมันนึกว่าขนมไงพี่
แล้วยิ่งนะฮะเวลาขับรถเนี่ยนะฮะเราต้องขับรถเนี่ยใช้ความเร็วที่เขาบังคับไว้หกสิบนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราขับรถเนี่ยมันเป็นเส้นทางของเขาอยู่แล้วเป็นเส้นทางของสัตว์ที่มันเคยอยู่เราไปสร้างถนนค่อมเส้นทางมันเองแล้วเราจะไปบีบแต่ไล่มันมันผิดหรือเปล่ามันผิดหรือเปล่าถูกไหมฮะตอนนี้มันสูญหายไปหมดแล้วต่อไปนี้เราจะไม่มีให้เห็นแล้วลูกหลานเราก็จะได้ไม่เจออีกแล้วอ่ะโดยเฉพาะโขงช้างที่เราเคยเห็นกันมาไม่มีอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ใช่สิมนุษย์เป็นผู้ทำลาย
เฮ้ย
ไปไล่มัน
เฮ้ยเสือ หมี กระต่าย
รายการเกือบจะดีอยู่แล้วเชียวปัญญาอ่อนกันซะงั้น
แม่
แง่